นี่ดูนมกินนมไม่หมดฮะ เดี๋ยวตีเลย
ผมขอไปเรียกลูกได้ไหมครับ
ได้จ้ะโชคดีนะ
ครับไม่เป็นไรครับ เสียงอะไรอะลูกพ่อ อีกแล้วเหรอที่ทำมาลูกพ่อเนี่ย
หยุดร้องอย่าไม่ให้ร้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณ นี่คุณทำอะไรลูกฉัน
เปล่านะคะไม่ใช่ฉัน ฉันแค่ตัวเล็กเด็กเฉยๆแล้ว
แล้วทำไมคุณถึงมาทำลูกผมอย่างนี้ ฮะ
เด็กมันร้องอ่ะ ฉันก็เลยสั่งสอน เนี่ย กินนมไม่หมด จะทำไงได้
นมหมดแล้วเนี่ย ออกไปซะ อย่าให้ฉันเห็นหน้าอีกนะคุณ ตาย ไม่ออกไปใช่ไหมฮะ นี่ เผาบ้านดีกว่า เออไม่ต้องมองนะลูกพ่อ พ่อจัดการแม่แล้ว
กินอะไรเนี่ยมันเหม็นชะมัด
ฮ่าฮ่าฮ่าสมควรแล้ว เออไม่ต้องหวังลูก คุณหมอฝากดูแลลูกผมด้วยนะครับ ลูกผม โอ้ย ใกล้จะมาแล้วครับคุณหมอ นี่ไม่ใช่แล้ว คือห้องผ่าตัด ไหนอะห้องแอดมิด นี่ไงเจอแล้ว ลูกพ่อนอนอยู่ตรงนี้นะ